ช่วยรถถังครับเพราะว่าเข็มขัดแชมป์โลกวันของเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินไม่ว่าจะเป็นน้องโอฮาม่ามวยไทย
อืม ครับ
กระเด็นไปหมดแล้วนะครับ รถถังนี้เป็นหนึ่งในสี่นะครับที่ เป็นชาวไทยแล้วก็ครองแชมป์โลก ONE Championship อยู่ณปัจจุบัน
แชมป์โลก มวยไทยรุ่น แบนตัมเวทนะครับที่เพิ่งเอาชนะน้องโหน้องโอฮาม่ามวยไทย ก็เดี๋ยวดูว่าแม่การ ขยับรุ่นขึ้นไปชกในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ของรถถังนี้จะเป็นยังไงครับ
ครับจากนับถือศาสนาพุทธนะครับปัจจุบันนี่รถถังเข้าสู่ศาสนาอิสลามนะครับตามภรรยาครับ
ที่เมื่อกี้เห็นมีการดูอาก่อนขึ้นสังเวียนครับ
Edgar Tabares.
เอ็ดการ์ ทาบาเรส
Muay Thai champion of the world, the Iron Man,
The Iron Man
Rodtang.
รถถังจิตเมืองนนท์ครับ
ยกที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับยกละสามนาทีสู้กันห้ายก
เป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ห้าของรถถังนะครับแล้วก็เป็นไฟต์แรกของเขาครับ บนแผ่นดินของ อเมริกา
เตะพับในครับรถถังครับทาบาเรสก็เตะขวาคืน เอาละครับเน้นเตะขาครับตอนนี้ครับ เป็นขวาเจอขวาครับออกซ้ายหน้าสูงครับทาบาเรส ถีบขวาครับต่อยลำตัวครับมีศอกกลับด้วยครับทาบาเลส
โอ้ต้องระวังเลยครับ
รถถังยังนิ่งครับ
<laughs> มีท่ายากมาสู้ครับ มีศอกกลับแบบนี้นี่แสดงว่ามั่นใจเลยครับกล้าออกท่ายากครับต้องระวังเลยครับรถถัง
สายสูงครับทาบาเลสเป็นซ้ายหน้าครับรถถังเน้นหวดขาครับ แข้งขวาหลุดครับทาบาเลส ไม่ธรรมดาครับ การออกอาวุธของเอ็ดการ์ทาบาเลสไม่ธรรมดาครับเตะขาครับ รถถังเกี่ยวได้ต่อยซ้ายลำตัว หมัดนี้นี่โจนาธานเฮกเกอร์ตี้นี่เคยจุกมาแล้วนะครับ โอ้ยหนึ่งสองครับรถถังครับ
เป็นมวยที่ต่อยหมัดได้ แม่นได้หนักอยู่แล้วครับทางด้านรถถัง นี่คืออาวุธเด็ดของเขาครับ นี่ครับตัดลำตัวก่อนเลยครับ
เตะขาครับ เอาละครับก็ให้มันรู้กันไปครับ เชื่อว่าเด็กไทยครับ ประเภทออกแข้งแบบนี้น้ำหนักของเรานี่ทำได้ดีอยู่แล้วครับ ถือว่าเตะแล้วได้น้ำหนักครับ เองเตะมาค่าเตะคืนนี่แหมเตะได้ทั่วโลกครับ ทาบาเลสขยับไม่ชัวร์ก็ไม่ออก
ทาวาเลสเองก็ก็ไม่หนีนะครับดูฮะโอ้โหตัดลำตัวอีกแล้วครับรถถังครับเน้นเป้าใหญ่ครับอ่าแล้วครับ สับขาครับ ขาซ้ายของทาวาเลสนี่ฮะหมัดชุดแล้วเตะขาอีกทีหนึ่งครับ
แม่เป้าเล็กได้เป้าใหญ่ดีครับตอนนี้เรียกว่าไปหลากหลายครับทำให้ทาบาเลสเองก็คงจะป้องกันลำบากแหละครับ มาหลากหลายทิศทางครับ เนี่ยครับความหลากหลายของอาวุธก็จะเป็นจุดแข็งของนักกีฬาจากประเทศไทยของเราครับ
พยายามตวัดก้านคอเหมือนกันครับทาวาเลสโอ้โหหมัด หมัดของรถถังนี่ขอให้ออกครับออกเมื่อไหร่นี้ได้ได้ลุ้นเมื่อนั้นแหละครับ ยังไงฮะอ่ะ หมดยกที่หนึ่งครับ ออกแต่ละดอกนี่ออกเน้นๆทุกดอกเลยครับ โดยเฉพาะหมัดครับตัดลำตัวแล้วก็มีจังหวะสับขาครับ อ่าเชื่อว่ายก ที่สองน่าจะเร่งเกมมากขึ้นแล้วครับ
เตะขาครับทาบาเลส รถถังอุ้ยจังหวะจัดสับศอกงัดศอกครับแม่ย่อไปเล็กน้อยนะครับถีบซ้ายครับ โอ้ละครับตอนนี้เดินด้วยความมั่นอกมั่นใจครับทาบาเลสพยายามเตะขาไว้ถีบซ้ายครับต่อยหนึ่งสองครับหมัดซ้ายครับของรถถังครับหมัดขวาไม่ถึง
นี่แหละครับอย่างที่บอกครับเริ่มจะเร่งเกมแล้วก็ออกอาวุธมากขึ้นครับทาวาเลสพยายามดักแทงครับโอ้แต่ว่าเจออาวุธหนักๆของรถถังเข้าไปนี่มีแกว่งให้เห็นนะครับ ขยับนวดเข้าไปครับนวดต่อครับรถถังครับ
พยายามงัดศอกซ้ายหน้าครับทาบาเลสเตะขวาไว้ ก็ต้องไปพยายามเปิดหน้าด้วยนะครับรถถังครับดูแล้วมีความมั่นอกมั่นใจมากแหละครับแต่ว่าย่ามใจไม่ได้นะครับ ของมันโดนกันได้ฮะ ขยับเข้าไป อ่ามือไม่ตกกาดไม่หล่นแบบนี้ดีครับ หมัดหนึ่งสองของรถถังครับยังครับยังไม่ได้โดนจุดสลบครับเตะขาไปพยายามบวกหมัดคืนครับรถถัง
โอ้โหมีศอกงัดด้วยครับอาเตะซ้ายสกัดครับ แต่ว่าอาวุธของทาวาเลสนี่ก็ยังหยุดรถถังไม่ได้แล้วครับ ตอนเข้าไปตอนเข้าไปตัดลำตัวอีกทีนึงครับสับศอกครับหล่นเลยครับโอ้โหศอกนี้ เด็ดขาดจริงๆครับไหวไหมครับไหวไหมครับ จบเลยครับ
ศอกซ้ายครับรถถังครับโอ้โหจบยกสองครับ อือหือเนี่ยครับ รถถังจิตเมืองนนท์ครับเข้าไปกราบบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงครับ แล้วก็กระซิบข้างหูเบาๆครับว่าอย่าลืมโบนัสนะครับบิ๊กบอสครับ
โอ
สภาพอากาศไม่ใช่ปัญหานะครับจบเกมได้อยู่ดีครับ
้ โอเด็ดขาดจริงๆครับศอกนี้ของรถถังครับ ก็พยายามฟันศอกมาหลายจังหวะนะครับ แต่ว่า ดอกนี้มันก็ จังหนับครับ
ครับ ส่งช่างทำอุปกรณ์กลับไปนอนก่อนแล้วครับ
นี่ครับ <laughs> ครับก็ ให้เกียรติคู่ต่อสู้นะครับนี่คือสปิริตของกีฬาครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ
เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าจังหวะไหนครับตัดลำตัวก่อนครับแล้วก็จังหวะที่ทาบาเลสหันหน้ามาเจอศอกพอดีครับโอ้โห มาจากที่หันหลังให้นะครับก็หันหน้ามาครับจ๊ะเอ๋พอดีเลยครับนี่ฮะ
คือจะศอกกลับนะคือจะศอกกลับครับ
ศอกซ้ายครับ
พอเอียงมาแล้วก็หันมาปุ๊บเจอศอกเข้าเต็มปากครับเนี่ยครับซ้ายไปก่อนจะศอกกลับแล้วโอ้หันหน้ามาอีกทีพระเจ้าประคุณครับศอกรถถังถึงปาก
Mister Chatri Sityodtong. Ladies and gentlemen, your referee, Mister Olivier Coste, has called a stop to this contest after one minute and thirty-four seconds in the second round for your winner by way of knockout
หนึ่งนาที สามสิบสี่ วินาที ในยกที่สองครับ เป็นการชนะแบบ knock เอาท์
and still undisputed one flyweight Muay Thai champion of the world,
ก็ยังคงเป็นแชมป์ไร้พ่ายของ
Rodtang!
รุ่นฟลายเวทครับ
จะว่ายังไงครับ ก็ประกาศศักดาแหละครับ นี่ครับ มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ครับประกาศให้โลกรู้ความยิ่งใหญ่ของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ และก็ความอันตรายของอาวุธมวยไทย